พลังบวรครับที่โรงเรียนมัธยมท่าแคลงจังหวัดจันทบุรีครับโรงเรียนที่ได้แรงสนับสนุนจากพลังบวรเปลี่ยนอาคารเก่าครับให้กลายเป็นบ้านนกนางแอ่นจากนั้นก็เก็บรังนกเนี่ยมาแปรรูปจำหน่ายสร้างรายได้อย่างดีครับสะสมเป็นทุนต่อยอดการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนติดตามจากรายงานนี้
กิ๊กทำการตรวจสอบไข่ก่อนลูกว่ามีไข่ไหม มีไหมคะมีไข่ไหมลูก ไม่มี
เสียงของครูที่สอนให้นักเรียนกลุ่มยุวเกษตรกรตรวจสอบรังนกนางแอ่นก่อนจะเก็บรัง เป็นการสอนให้นักเรียนได้ฝึกประสบการณ์จริง ควบคู่ไปกับการเรียนวิชาการ ลดความน่าเบื่อให้กลายเป็นความสนุก ทั้งยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคต
มีไหม ไม่มีนะ
อาคารหลังเก่าที่ถูกทิ้งร้างหลังโรงเรียน เป็นอาคารที่ได้รับเมตตาจากพระครูธรรมรงธรรมวงศ์เจ้าคณะตำบลจันทนิมิตร เจ้าอาวาสวัดตะบกเตี้ย ต่อเติมให้กลายเป็นบ้านเลี้ยงนกนางแอ่น เก็บรังมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จำหน่ายให้ผู้ที่สนใจ สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน ทั้งยังเป็นต้นแบบให้ชาวบ้านได้นำไปสร้างในพื้นที่ของตัวเอง
เรามองว่าเป็นรูปแบบการเรียน active learning ค่ะเพราะว่าเด็กได้ลงมือทำลงมือปฏิบัติธรรมก็จะไม่น่าเบื่อเหมือนกันที่เขาไปเรียนในห้องเรียนบางทีการที่เขาไปนั่งเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวเด็กอาจจะรู้สึกเบื่อบ้างแต่ตอนนี้ค่ะก็คือเด็กๆได้ลงมือทำเช่นเราไปเก็บรังนกมาแล้วเราก็เอามาเรียนรู้วิธีการแปรรูปการแปรรูปเราไม่ได้แปรครั้งเดียวเราต้องทำหลายๆครั้งแล้วก็หาสูตรหาเมนูหลายๆหลายๆเมนูเด็กก็จะไม่เบื่อค่ะถ้าจะมองว่าเรื่องทักษะอาชีพเด็กเรามีทักษะอาชีพแล้วก็ทักษะชีวิตที่ค่อนข้างสูงเลยค่ะเพราะว่าได้ลงมือทำอย่างแท้จริงเลยค่ะ
เก็บมาเราก็จะมาทำการล้างทำความสะอาด
การนำรังนกมาแปรรูป นักเรียนต้องเรียนรู้เองทุกขั้นตอน ตั้งแต่การล้างทำความสะอาด และเลือกแต่ชิ้นรังนกที่ดี กระทั่งการนำไปแปรรูป ทิติมา หนึ่งในยุวเกษตรกรบอกว่า การได้ฝึกปฏิบัติจริงทำให้ตนรู้วิธีการ และเชื่อว่าการเรียนนอกห้องเรียนครั้งนี้ จะทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้ที่มีความชำนาญในอนาคตได้
ที่หนูมาเรียนรู้อันนี้เพื่อเป็นอาชีพในอนาคตได้ค่ะ อยากมีอนาคตเผื่ออนาคตหนูจะได้สร้างบ้านรังนกบ้างแล้วก็มาแปรรูปแบบนี้บ้างค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วค่ะ และมีแบบนี้หนูรู้สึกสนใจมากขึ้นค่ะเผื่ออนาคตหนูไปเรียนต่อหนูอยากจะเป็น เชฟอะไรแบบนี้ค่ะ จะได้มีความรู้ด้วยค่ะ ถ้าชอบรักในสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นให้เต็มที่ค่ะ เพื่อเป็นสิ่งที่ดีต่อไปในอนาคตของตัวเองค่ะ
ในยุคปัจจุบันจะเห็นได้ว่าการเรียนทักษะทางวิชาชีพอย่างเดียวไม่เพียงพอค่ะ ในยุคนี้เด็กจะต้องมีทักษะอาชีพซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการนำไปประกอบอาชีพในอนาคตดังนั้น สิ่งที่ เรานำมาให้เด็กได้เรียนรู้ในกิจกรรมต่างๆหลายๆด้านเนี่ยก็พยายามให้เด็กได้ฝึก กระบวนการตรงนี้เขาสามารถนำไปบูรณาการกับการทำกิจกรรมอื่นๆได้ในอนาคตตามที่เขาต้องการ การฝึกกิจกรรมอาชีพเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือเป็นการสำรวจความชอบของตัวเขาเองด้วยว่า ในอนาคตเขาจะมีความชื่นชอบในเรื่องของสาขาอาชีพใด ซึ่งมันก็จะสามารถนำไปต่อยอดให้เขาประสบความสำเร็จได้ในอนาคตค่ะ
แม้ว่าปัจจุบันรังนกจะยังเก็บได้ไม่มากเท่าไหร่นัก แต่ทางโรงเรียนก็เก็บสะสมไว้ เพื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จำหน่าย เพื่อสร้างรายได้นำมาเป็นทุนการศึกษา รวมถึงต่อยอดกิจกรรมให้มีความหลากหลายขึ้น นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มจากการลงมือทำประสบการณ์ที่ไม่มีในตำราในห้องเรียน ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน